ทำให้มือที่3จิตตกครับ เคล็ดลับที่1นะครับคุณจงใช้แฟนคุณเป็นเครื่องมือครับคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า วันนี้ครับที่แฟนคุณไปมือที่3เนี่ยหนึ่งคือเขา บันทึก บุคลิกภาพของคุณไว้กับความติดลบอะไรบางอย่างครับเพราะฉะนั้นครับคุณจงมาแก้ที่บุคลิกภาพครับบุคลิกภาพมีอะไรบ้างครับหนึ่งครับเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆครับ ปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดูดีขึ้นเป็นคนใหม่ขึ้นครับ เพราะสมองส่วนนี้ครับเป็นสมองสัญชาตญาณครับเป็นสมองที่ไม่คิดครับ เวลาที่เห็นอะไรใหม่ครับรู้สึกแปลกหูแปลกตาทันทีครับเพราะฉะนั้นครับ ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพของคุณใหม่ครับ และข้อที่2ครับใช้จิตวิทยาครับถ้าคุณมีลูกครับจงพาลูกของคุณครับ ไปเที่ยว ที่ที่แฟนคุณเคยเที่ยวกับคุณและก็ลูกครับและแต่งตัวลูกครับให้ดูดีที่สุดครับเป็นลูกที่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ครับและคุณก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตอนลูกกำลังน่ารักครับลงไปในสื่อโซเชียลครับ เมื่อแฟนคุณครับมาเห็นรูปเหล่านี้ครับ เขาจะหวนคิดถึงความหลังครับและอยากจะมาหาคุณครับโหยหาลูกโหยหาครอบครัวอีกครั้งครับและมือที่3เมื่อเห็นรูปนี้ครับเห็นวิดีโอนี้ครับมือที่3จะจิตตก เครียดมากขึ้นมากขึ้นระแวดระวังมากขึ้นมากขึ้น และเขาจะนอนไม่หลับกินไม่ได้ครับเมื่อคุณทำแบบนี้นะครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะครับก็สามารถติดตามได้ที่ครูไมเคิล-สอนปราบมือที่สามครับและถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับก็แตะลิงก์ที่โปรไฟล์ครูไมเคิลนะครับทักเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ